สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน
ตอนเที่ยง
สบายดียามเที่ยงเที่ยงพี่น้อง
อุหน่อไม้เผา เผาไว้สักสองสามมื้อนี่แหละค่ะ มันก็สิอุ
พบพ้อกับซ่องพ่อน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้ เฒ่าแม่สิพาพี่พาน้องมาอุหน่อไม้กินเที่ยง
น้ำหลายเด้อ น้ำหลายโพด
เพิ่นย่องยานางพี่น้อง ยียานาง ยีเอาแต่น้ำบ่แม่ เบิ่งหม้อทางนี้ เพิ่นซอยแล้วแหละเพิ่นว่า พาดที่โธ่ โคตรอกๆ เอาผักหยังแม่กินกับเนี่ย
ผักกระถิน ผักหยังก็ได้
ยอดกันกองก็ได้เนาะ
กองก็ได้ กระถินก็ได้ เอาน้ำยานางใส่
อันนี้น้ำธรรมดาเฮาต้มเฮาออกแล้วพี่น้อง เย็นออกแล้วเนาะ เฒ่าแม่สิตองน้ำยานางใส่บัดนี้
กลางมัน น้ำน้อยโพดจะ เพื่อมันสิจืด
ยังสิค้างอยู่บ่แม่นี่
เนี่ยมันบ่ทันจืดจ้ะ น้ำเบิ่ง
ลวกปลาแดกใส่พี่น้อง บ่ได้ใส่ข้าวเบือแม่นบ่แม่
บ่
เฮาอุนี่เนาะ ใส่น้ำยานาง
ใส่น้ำยานาง แล้วก็ใส่
แล้วก็ใส่ปลาแดก
ใส่ปลาแดก แป้งนัว ใส่หอม
บัดแล้วเฮาปรุงบ่เนี่ย บัดแล้วจั่งปรุงบ่
ปรุงนี่แหละ เฮาสิปรุงแล้วก็เอาหอมมันยังใส่ แล้วก็ใส่แป้งนัว
ลวกปลาแดกใส่ซะก่อนพี่น้อง
ลวกปลาแดกใส่ให้มันสุก ให้น้ำมันสิบกๆ น้ำหลายก็บ่แซ่บเด้
อูนี่ใส่น้ำน้อยเนาะ อ้าว ใส่แจ่วจี่บ่แม่
ใส่แจ่วจี่ได้
เออ
คันบ่ใส่แจ่วจี่ก็บ่แซ่บ
แนวนั้นบ่ เฮานึกว่าตำใส่คือเฮาสิแกงนี่
บ่
บ่ได้เรื่อง
บ่ได้เรื่อง เฮาต้องจี่ใส่
โอ้
ขั่ว หมากพริกขั่ว
โอ้
มันสิปรุงแล้วก็ขั่วโหยใส่จักหน่อย
สูตรเฒ่าแม่ต้องใส่แจ่วอันนี้เด้พี่น้อง แจ่วพริกดิบเนาะ เฮาจี่ซะก่อน
เออ
บ่แม่นเฮาตำใส่สดคือแกงหน่อไม้เด้
บ่ได้ตำใส่สด เฮาต้องจี่ซะก่อน
อันนี้ก็ผัก อันนี้พี่น้อง ผักแป้น
ผักแป้น
เฮาใส่บัดเฮาสิปรุง
ก็ผักกะแยง
มีผักกะแยงนำเนาะ เอาลงพี่น้องบัดนี้ โอ้ วิธีอุกับแกงบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่คือได๋ ยานางก็ใส่ยานาง
เมนูหน่อไม้คือกันอยู่ แต่ว่าบ่คือกัน
แบบซุปก็แนวหนึ่ง แบบซุปก็ใส่อันนี้คือกัน แม่ร้อยมันซุปเอา เห็นบ่
แม่ร้อยน่ะซุปเนาะ บ่ใส่งา
มันใส่งา
อันนี้อุพี่น้อง เมนูอุ
อันนี้เฮาอุ
ใส่ผักแป้น
บ่มีตัวนี้ก็บ่แซ่บปานใดแล้ว คันมีตัวนี้น่ะไคแน่
ขาดบ่ได้เนาะตัวนี้
ขาดบ่ได้ตัวนี้
เมนูอุ
คือกันกับผักกะแยง
เนาะ ขาดตัวนี้บ่ได้
เฮาแกงเฮาก็ใส่ผักกะแยง นี่น้ำมันบก
ผักกะแยงลงพี่น้อง แป้งนัวลงพี่น้อง ใส่แป้งนัวลงไป นี่ พี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดตามนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อยากลองอุ แต่เฮาต้องเผาก่อนเด้หน่อไม้นะ เผาแล้วก็มาซอย หน่อไม้ต้องหน่อไม้เผา
ต้องใส่หน่อไม้เผา ผักแป้นบัด
ผักแป้นลงพี่น้อง โฮยหน้า โอ้ หอมกุ้มเลยเนาะ เอาลงไป ป๊าด พี่น้องเอ้ย หอมผักแป้นกุ้มๆเลย
หอมได๋ คันเอาเพิ่นนี่ลง
โอ้ คือกันเนาะ
คันบ่มีเพิ่นนี่แล้วก็บ่หอม
บ่อยากเข้าท่าโลดแม่นบ่ คันบ่มีเพิ่นนี่
แม่บ่อุซ้ำนะ
เฒ่าแม่ว่าลาวบ่อุเลย คันบ่มีผักแป้นเพิ่นว่า
ถืกกลิ่นผักแป้นมันก็หอมกุ้มโลดแล้ว
อื้อหือ หอม
มาเอาข้าวคั่วใส่บัด
ยังบ่เบิดเด้อพี่น้อง แนวปรุง โอ้ แนวปรุงหลายเด้อ ใส่ข้าวคั่วนำเพิ่นว่า
เออ ข้าวคั่วใส่ให้หอม
โอ้ เพิ่มความหอมเข้าอีก นี่พี่น้อง ข้าวคั่วเฮา ใส่ข้าวคั่วลง
ใส่หลายเกินไปดอก
ใส่พอมันหอม
ใส่พอมันหอม ก็ตีให้มันทั่วบัด น่ะ เห็นบ่หอม จื่อไว้ เจ้าเฮ็ดก็ได้
เฮ็ดบ่เป็นดอก
เฮ็ดคือแม่เฮ็ดนี่
เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
เทื่อบ่เห็นซะแม่แล้ว บ่จักเฮ็ดได๋
โอ้ย สิไปทางใด อยู่นำลูกนำหลานไปดนๆแล้ว
โย่ แม่เฒ่าแล้ว มันสิอยู่นำเพิ่นก็ได้เนาะ
อยู่ให้ 100 ปีอยู่แล้ว
โอ้ 100 ปีมันรำคาญลูก
โอ้ย แมงวันหลายแท้พี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาอีกทีพี่น้อง สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย อุหน่อไม้ กินกับหมากกระถินพี่น้อง แล้วก็ผักอันนี้ ผักไอ้กันกองเนาะ โอ้ย เว้า แล้วก็ปิ้งปลาทูพี่น้อง แจ่ว มุดจอมากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง สู่ผู้สู่คน แซ่บคักแน่นอนมื้อนี้
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ข้าวนำกันพี่น้อง สู่ผู้สู่คน
ปิ้งปลาทู
เห็นมัน
ผักนี่ก็มีหมากกระถิน แล้วก็ผักหยัง
กันกอง
กันกอง
แล้วก็มะเขือ
แล้วก็มะเขือกุ้ย
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันสู่ผู้สู่คน อ้าว กินข้าว มันบ่เที่ยงแล้วพี่น้อง สงสัยบ่ายโมงแล้วตอนนี้
กินข้าวสวย
สบายดีพี่น้อง
ง่ายกับบ่าย
ง่ายกับบ่าย กินข้าวสวยเนาะ เอาแม่เกลือ เกลือก็บ่ค่อยหลาย
เช้าก็บ่อยากดอก เคยกินสวย
พี่น้อง บ่ได้เว้าหลายใหญ่ห้าง ให้มันกระดิ่งแก่แม่ จ้องหัวหักขึ้นมาเบิดง่าพี่น้อง โอ้ย เสียดายครับ
กกแล้วกกนะ
นี่แคมเทือนทาน
หักแล้วนะ มันสิสูง เทิงสายไฟเด้อ
โอ้ย
เดี๋ยวมันเทิงสายไฟบ่
บ่เชิงเนาะ หรืออะไรละ
ว่าหาแม่เที่ยวหักอยู่เรื่อย ใหญ่ขึ้นไวอีหลี
ผักเฮาผักกันกองพี่น้อง
เอาแล้วแม่ให้กอลงโลด
กับลาบซี้นกับคัก กับแกงหน่อไม้ อุหน่อไม้ ซุปหน่อไม้
ได้เบิด
ได้เบิดประเภทหน่อไม้เนาะ ลาบก้อยซอยแซ่พี่น้องเนี่ย เข้ากัน คักขนาดนี้เนาะ สุดยอด สุดยอด
เฮากินข้าวเหนียวเนาะ แม่นบ่ เอามีแต่แกง
มันก็จะได้กินพี่น้อง
งานกับแม่เริ่มครบ
เมนูอุหน่อไม้ แดดคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลาย กินด้วยปลานะ
แดดที่เหลืองๆ แต่ว่าสิตกเข้ามาแล้ว
โอ้ย สาธุ มีออกเหลืองๆ อยู่เนาะ บ่แม่นแดดจ้า แดด แดดปานใด
มื้อนั้นยังตก แดดที่เหลืองๆ ตกแฮงๆ เบิ่งเด้จักเทื่อ เต็มไฮ่เต็มคันเทื่อนี้ก็บุกใจปานใดดอก แต่แนวนี้เจ้าของสิได้กินข้าว มันสิบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วฝน
ปิ้งปลาทูกินแกล้มพี่น้องเอ้ย กินได้ไหม
กินโลด
เจ้าบ่ค่อยมักบ่
นี่นะกินบ่กินซ้ำ เรื่องบ่มัก คันบ่มีแท้ๆ ก็กินอยู่ ปลาทูตำกับหน่อไม้ส้มมากินเจ้า ถืกกัน คืออยากกินกบ ลงไปหาหอย ตลาดก็มันบ่มี
บ่มีหอยบ่
แต่เก่าบ่เคยขายจักเทื่อ เรือพื้นกบนะ เคยขายตลาด อันนี้บ่มี เห็นแต่แนวเฮากินบ่ได้ เป็นซี้นหมู เป็นปากงัวเฮาก็ผัดเนาะ งัวเป็นอันนี้ก็บ่ทันอยากแล้ว แม่นงัวบ่มีโรค สิซื้อเอาอยู่ปากงัวมาอ้อม
ต้มไปเปื่อยอ่อน บ่ได้หาพี่น้องเอ้ย บ่ได้หาอยู่หากินเนาะ
จักแนวหา บ่มีน้ำมีใน
อันสิไปใส่เบ็ดกบ
ไปใส่ซ้ำแห้ง
น้ำก็แห้ง แล้วก็อีกอย่างก็บ่ได้มีเวลาหากันนะ ยามแลงก็เมื่อพุ้นยามกลางเว็นนะ เฮามาพี้
เป็นคนอยู่หลายบ้าน เมื่อครอบว่าแม่เฒ่าโซ่แล้ว ได้มาอยู่นำเพิ่น เพิ่นก็ไคแน่แล้วแต่ว่า
ไคแล้ว
ก็ฉันอยากป้าเพิ่นน่ะ
แม่น้องมิ้นก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละเนาะ น้องเฮิงมาเทื่อนึง สิมาชั่วโมงบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
พุ่นเพิ่นก็บ่หลายคน ผู้หนึ่งไปนำงัวนำควาย แล้วก็หนึ่งก็อยู่บ้าน สองก็ไปเฝ้าแม่ เปลี่ยนกันไปกันมา ส่งข้าวส่งน้ำ ผู้ขานี่ก็เฮิงแล้วแหละ บ่ได้ไปจอบเพิ่น ไปสองเทื่อ
ยากเนาะ
มันยาก
ยากเลยบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย
ถามข่าวเอา
พี่น้องก็สิว่าถามอยู่ดอกว่า ในดองเพิ่นบ่ไปจอบทางนั้นบ่ว่าซั่น ไปอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ก็หลายมื้อแล้วแหละบ่ได้ไปเนาะ โดนแล้วแหละ ອ້າວ ກະຖິນແກ່ ໂອ້ ຄັກເດ້ພີ່ນ້ອງ ກັບຊຸບໜໍ່ໄມ້.
ກິນກໍມັນກໍຄື
ກະຖິນກໍໄດ້ສັ້ນໆເນາະ ກະຖິນໃຫຍ່ບໍ່ມີ.
ພວກງານໝາງານ
ໃສ່ແຄມຫົວເນາະ.
ແກ່ແລ້ວ.
ໂອ້ ຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ກິນເຫິງເລີຍເນາະ ຄັ້ງແລກເດ້ນີ້ ປີນີ້ນະ ຊຸບໜໍ່ໄມ້ນີ້ ອູເນາະ ອູໜໍ່ໄມ້. ຄັນຊຸບນະ ແບບແມ່ນ້ອງມິນເຮັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ງາໃສ່ອັນນັ້ນ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນວ່າຊຸບ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ນະອຸ.
ບໍ່ເຄີຍກິນນຳເຮົາດອກແມ່ມິນ. ມັນກິນແຕ່ຊຸບ.
ບ້ານໃກ້ກັນຢູ່ ແຕ່ວ່າ
ເຮັດຕ່າງກັນ.
ເຮັດກິນບໍ່ຄືກັນ.
ນີ້ນາຍ ໝາກອຶໝາກແຕງຫັ້ນນະ. ໃຊ່
ຂົ້ວບໍ່?
ຄືກັນກັບອັນອ່ອມຫອຍນະ ອ່ອມຫອຍກໍໃສ່ເຂົ້າຂົ້ວເຫຼືອງ. ແຊບ.
ຈັ່ງຫອມບໍ່?
ຕັ້ງໃຫ້ຕຳເຂົ້າເບືອໄດ້ເຫລອ? ປ້າເພິ່ນຕຳໝາກຖົ່ວ.
ຫຶ?
ເພິ່ນກິນຕຳໝາກຖົ່ວ ເພິ່ນເລີຍບໍ່ຢາກ.
ເອົາພຸ້ນນະ ຕຳໝາກຖົ່ວບໍ່?
ນັ້ນແຫຼະ ຕຳໝາກຖົ່ວ.
ອ້າຍ ໂອ້ຍ ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ ທີ່ເຂົ້າມາຊົມ. ພົບກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.